กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากอเมริกา
How much you spend money here, darling?
$45.
Yeah, look what we have.
We got all kinds of stuff.
The good stuff. Okay, we gotta go home.
ช่วงนี้พอมีเวลาว่างเราก็จะมาหาเฟอร์นิเจอร์เข้าห้องใหม่กันนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมเฟอร์นิเจอร์มือสองว่าซื้อที่ไหน แล้วก็พาไปเดิน trail กันนะคะ ไปด้วยกันค่ะ วันนี้เรามาทำธุระกันแถวแฟร์เฟกนะคะ เราก็เลยตรวจดู GPS ว่ามีร้านที่ขายของเฟอร์นิเจอร์มือสองหรือเปล่าแถวนี้
We at Goodwill Retail Store. เราจะมาซื้อของนะคะ ของเฟอร์นิเจอร์ มาหาพวกเฟอร์นิเจอร์เข้าอพาร์ตเมนต์ ร้าน Goodwill Retail Store นี่เป็นพวกของที่แบบว่าเขา donation เป็นของบริจาคอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ตั้งราคาถูก เราสามารถมาหาของถูกที่นี่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันข้างใน
ร้าน Goodwill นี่เขามีหลายสาขาค่ะ แล้วเขาเป็นคล้ายๆกับ charity เป็นให้คนมา donation ก็คือมาบริจาคสิ่งของต่างๆ พวกของที่ไม่ได้ใช้แล้ว อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ถ้วยชามของใช้ต่างๆ พวกของใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สินค้าที่มีขายที่นี่นะคะ ก็จะมีหลายเกรดหลายราคา ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 1 ดอลลาร์ขึ้นไป
7
ข้อดีของการช้อปปิ้งที่นี่นะคะก็คือทุกๆ 1 ดอลลาร์ที่เราใช้จ่ายไปที่นี่ เขาจะหัก 89 เซนต์เอาไปบริจาคให้ชุมชน เอาไปจ้างงานคนในชุมชนนะคะ แล้วก็คนพิการ
นี่เป็นโซน
ผู้ด้อยโอกาส
เดรส
แล้วก็ส่งเสริมเป็นทุนการศึกษาของคนในชุมชนนะคะ คือชุมชนบริจาคให้ชุมชนเพื่อชุมชน อย่างนั้นเอง
Some other thing.
I like this a lot.
Lovely. How much? 12. There. Take that. That's the one we found. Okay. Let's check.
Oh, that's falling apart. I bet I could fix it.
ตู้ลิ้นชักตัวนี้นะคะ ดูราคามาก็ประมาณ 35 ดอลลาร์ค่ะ
How much?
I don't know, but
30.
it's banged up. 35. It's banged up. It's cool. It's real wood, most of it, but this
สินค้าที่นี่ครอบคลุมทุกอย่างมีหลากหลายมากค่ะ ทุกอย่างเกี่ยวกับภายในบ้านนี่มีหมด เพราะว่าคนเขาจะมาบริจาคกัน ก็เอาของภายในบ้านนั่นแหละค่ะมาบริจาค และเราก็พบกับตู้ลิ้นชักตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูสิ โอ้โห ดูมันสวยงามมากเลย ราคาเพียง 20 ดอลลาร์ค่ะ ประมาณ 700 บาท
ที่รัก
อยากได้มากๆเลย แต่เสียดายเราไม่มีรถกระบะเอาไปขนนะ
$20. It's beautiful, isn't it? This is actually.
การมาหาเฟอร์นิเจอร์มือสองที่นี่สนุกไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆ
This
ของดีๆทั้งนั้นเลย
Uh-oh.
โต๊ะตัวนี้6ดอลลาร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้ไป พอดูแล้วก็มั่นคงดี มันแข็งแรงดี อันนี้เอาใส่รถได้ เราจะเอาตัวนี้ไปด้วย
ได้เฟอร์นิเจอร์ไม้ชิ้นนี้มาอีกอันค่ะ เป็นคล้ายๆกับโต๊ะกลมขนาดไม่สูงมาก พอดีเราจะต้องหาเอาไปวางพระพุทธรูปเพียงชั่วคราวก่อน เราก็เลยจัดมาอีกหนึ่งอย่างค่ะ วันนี้คือมาหาเฟอร์นิเจอร์เป็นอย่างหลักนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูโซนอื่น อย่างเช่นโซนเสื้อผ้าแล้วก็พวกถ้วยชามค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเครื่องทำกาแฟนะคะ ยังใหม่ๆอยู่ราคา 10 ดอลลาร์ค่ะ เราไม่ได้ซื้อมา แต่เราซื้อโคมไฟที่อยู่ติดกันมาแทน ลืมไปแล้วว่าราคากี่บาท ค่ะ เราก็เดินดูกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอกับเก้าอี้ที่เราอยากได้นะคะ ตัวนี้ราคา 12 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 415 บาท
12 this one 12 แล้วก็มีเครื่องแก้วน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ไม่ถึงดอลลาร์
แต่น่าเสียดายเราไม่มีรถกระบะขนนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะของที่บริจาคมาจากที่ต่างๆกันนะคะ
มีแต่สวยๆ
บางอย่างก็เป็นสินค้าจีน ญี่ปุ่น เกาหลี
แก้ว
แล้วก็ Made in USA ข้าวของที่นี่นะคะ ก็อาจจะมีที่มาที่ไปแตกต่างกัน อาจจะเป็นของคนที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามาบริจาค
บูธต่างๆ
อาจจะมีบ้างบางส่วนที่จะเป็นของคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วครอบครัวเอามาบริจาคให้
เท้าบูธ
แต่คนที่นี่นะคะเขาก็ไม่ได้ถือสาอะไรตรงจุดนี้กันนะคะ
รองเท้าก็ยังดีๆค่ะใหม่ๆก็มี
ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ คือการช้อปปิ้งที่นี่นะ ทุกๆ 1 ดอลลาร์ที่เราใช้จ่ายไปเนี่ยเขาหักไปเลย 89 เซนต์ เอาไปบริจาคให้ชุมชน จ้างงานคนในชุมชน
อันนี้
แล้วก็ยังมีพวกทุนการศึกษาด้วยนะคะ
10 ดอลลาร์
ที่เขาให้คนในชุมชน แล้วก็จ้างงานคนที่ด้อยโอกาสอย่างเช่น คนพิการอะไรอย่างนี้ แล้วก็คนที่สูงอายุด้วย เราเห็นทำงานที่นี่กันหลายๆคนเลยค่ะ พอเราได้รับทราบข้อมูลแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจกับร้าน Goodwill มากๆเลย
10 ดอลลาร์ เบอร์อะไรเนี่ย อันนี้ก็10ดอลลาร์
เราได้ซื้อของราคาสบายกระเป๋านะคะ แล้วก็ข้าวของที่เราซื้อที่นี่ เงินทองที่เราใช้ไปที่นี่เนี่ย ยังไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมอีกด้วย มันดีจริงๆค่ะ แบบนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้กับเขาไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาเจอแจ็คพอตค่ะ มาเจอชุดที่เหมือนกันกับของเราเป๊ะเลย ยี่ห้อเดียวกัน เราเพิ่งซื้อมาจากห้างค่ะ ราคาสูงกว่านี้ 2-3 เท่าโอ้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยจาน ลองมองหาถ้วยดูค่ะ เรามองหาถ้วยใส่กับข้าว ใส่ซุป นี่จะถ้วย
และนี่ก็คือพวกถ้วยจานนะคะ ราคา 1 ดอลลาร์ค่ะ ถ้าเทียบกับบ้านเราแล้วก็ถือว่าถูกมาก
อันนี้1 ดอลลาร์
ถูกสำหรับคนที่นี่
How much you spend money here, darling?
$45.
Yeah, look what we have.
We got all kinds of stuff.
The good stuff. Okay, we're gonna go home.
$45, man. I can't believe it.
สรุป ยอดที่เราใช้จ่ายไปนะคะ ก็คือ 1,500 บาท
Careful.
ค่ะ
Four times that yesterday at Walmart, we didn't get half the stuff.
เราจะอยู่อเมริกาเพียงแค่ 2 ปีค่ะ เราจะซื้อแต่ของที่จำเป็น
Right.
Goodwill.
เท่านั้นเข้าบ้าน
So on the way to the Goodwill from the Shady Grove Clinic, we came by this park and we made it a point to stop by here on our way back. Just get a quick walk around. There's a creek that runs right next to it. It looks like a trail that goes for a while. From Google Maps, it's a really long, thin park that follows this creek. There's A way over there, waving at the camera.
และในระหว่างทางกลับบ้านนะคะ เราก็เจอกับ park ค่ะ ดูน่าสนใจมาก เราก็เลยจอดรถเพื่อสำรวจสถานที่ซะหน่อยค่ะ ว่าที่นี่มันจะมีบรรยากาศสวยงาม แล้วก็มีอะไรให้มีกิจกรรมอะไรให้เราได้ทำบ้าง ไปดูด้วยกันเลยค่ะเพื่อน
You can.
ๆ เราเห็นคนเข้ามาทำกิจกรรมกันที่นี่นะคะ มาก่อไฟทำบาร์บีคิวปิ้งย่าง แล้วก็มาดูอ่านป้ายดูนะคะ ว่าเขามีข้อห้ามอะไรบ้าง ก็ no alcohol ค่ะ ห้ามนำแอลกอฮอล์มาดื่มที่นี่ มาอ่านป้ายคำแนะนำแล้วก็ข้อห้ามอะไรต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มต้นสำรวจเส้นทางนี้กันค่ะ เราเองก็อยากหาเห็ดอย่างคนอื่นเขาบ้างนะคะ น่าสนุกดี แต่ว่าพื้นที่บริเวณนี้น่ะ เราเห็นมีป้ายเขียนไว้ว่าเป็น private property ด้วย
Blackberry.
เขาเขียนไว้ว่าอย่าข้าม
Look what we found.
อย่าล้ำเส้นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เรา เลยไม่กล้าค่ะ
Won't be long.
และอีก อย่างค่ะ
But I told remember I said I'm
เรื่องเห็ดนี่เราก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรกินได้ เห็ดอะไรกินไม่ได้
Hide the back.
ถ้าไปเจอมานี่เราก็คงไม่กล้าเก็บมา ถ้าไม่มีผู้รู้ไปด้วยค่ะ แต่ก็ยังมีอย่างอื่นให้พอ ชื่นใจ
So we're gonna look for some.
ค่ะ ในระหว่างเส้นทางนี้ เราก็เจอกับลูกแบล็คเบอร์รี่ที่เขายังไม่สุกเต็มที่นะคะ ตอนนี้เขายังเป็นแค่ลูกเขียวๆอยู่
In 30 minutes we be back.
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็คงจะสุก เต็มที่
We
ค่ะแล้วค่อยกลับมากัน
can see so much.
ใหม่
What? Look at it. Oh my God.
Blackberries? <laughs> I told you.
แบล็คเบอร์รี่เพื่อนๆดูแบล็คเบอร์รี่ขึ้นเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องกลับมาที่ trail นี้ Oh my god, look at it. นั่นเพื่อนๆดูแบล็คเบอร์รี่เต็มไปหมดเลย แต่มันยังไม่สุก นี่ด้วย โซนนี้ด้วย เนี่ยคุมไปหมดเลย
เห็นแบบนี้แล้วก็คิดถึงชีวิตวัยเด็กที่โคราชค่ะ
อือฮึ
เรากับเพื่อนๆนี่ชอบเข้าป่าไปเล่นในป่ากัน เก็บลูกหว้า ลูกหม่อน ลูกตะขบจีน ตะขบไทย แหย่ไข่มดแดง เล่นอะไรสารพัดแบบทะโมนทะโมนไปเรื่อย
โอ้โหเพื่อนๆดูมันดกมากๆ
Go. Go.
<laughs> Bring back to Kelly.
Kelly, she hates us. <laughs> She crap all over the yard.
นี่แหละเนาะที่เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดของแท้ การได้ออกมาเดินเล่นแบบนี้มันรู้สึกสบายใจแล้วก็ มันมีพลังใจ ผ่อนคลายทำให้เราแบบ มี เรี่ยวมีแรงในการที่จะต่อสู้กับวันถัดไปได้อีก
ระหว่างทางหลังจากช้อปปิ้งร้าน Goodwill นะคะเราก็แวะที่ trail
เราเดินมาเจอสระน้ำตรงนี้นะคะ มีเต่าเยอะมากเลยอะ่ะ แล้วก็พวกปลาด้วย นกชนิดต่างๆอีกมากมาย บรรยากาศดูมีแดดจ้า แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่นี่เนี่ยเขาสูงใหญ่ มันก็ปกคลุมทำให้ อากาศดีแล้วก็เหมาะมากๆเลยในการที่ แต่ละคนเนี่ยวันหยุดเขาพาน้องหมามาเดินเล่น แล้วก็เห็นมีคนมาปั่นจักรยาน บางครอบครัวก็พาลูกๆมาเล่นสเก็ตค่ะ บางคนที่เขาอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ เขาไม่สามารถที่จะ ปิ้งย่างในอพาร์ตเมนต์ได้ เขาก็มาก่อไฟทำบาร์บีคิวกันที่นี่ เราก็ออกปากชมนะคะว่าเวลาเราไปเจอสถานที่ดีๆ ที่เขา ดูแลรักษาสถานที่ได้ดีอย่างนี้ว่าเออดีนะเขาดูแลบริหารจัดการดีจังเลย maintenance ดีจังเลย ชาวบอกว่าเราเสียภาษีให้กับท้องที่ที่เราไปอยู่ เขาก็จะเอาเงินส่วนนั้นมาบริหารจัดการดูแลรักษาพื้นที่สาธารณะค่ะ
แถวนี้มีดอก กุหลาบป่าเยอะเลยค่ะ แต่มันร่วงไปแล้ว ถ้าตอนที่มันออกดอกพร้อมกันบานเยอะๆเนี่ยน่าจะสวยน่าดู เราขับรถผ่านมาเห็นมีคนจอดรถอยู่แถวนี้ ก็จะเป็น park เราก็เลยจอดรถดู ไม่มีที่ใดในโลกที่สมบูรณ์แบบนะคะ ที่อเมริกาก็คงเช่นกัน มีทั้งเรื่องดีบ้างและไม่ดีบ้าง เราก็เลือกเอาแต่ส่วนดีๆเข้ามาปรับมาใช้กับตัวเอง อันไหนที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวหรืออันตรายเราก็หลีกเลี่ยงตรงจุดนั้นไป ครอบครัวเล็กๆของเรานี่ก็มีความฝันค่ะ American Dream เราจะต้องได้ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา 2 ปี ก็มีความคาดหวังว่าความฝันของเราจะเป็นจริง และก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมเรานะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ ขอบคุณมากๆจากใจแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ